อ้า อ้า หลอกว่าท้องเพราะว่าอยากได้เราเป็นผัว
จริงครับ
เต้ยไม่ต้องมาแอป
ใช้ใช้หนักบ้างแล้วแต่โอกาสติดใจทุกคนครับ
มัน
ในคนคนไม่ลองคนไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะผู้ชายของเราในวันนี้นะคะเป็นคนที่อ้ำเนี่ยเคยเจอกับเขามาตั้งแต่ช่วงเกือบเกือบโควิดก็ไม่ได้เจอกันนานมากแต่ความทรงจำยังชัดเจนเพราะว่ากล้ามแน่นหุ่นดียิ้มสวยฉันรักเขาวันนี้ก็เลยชวนเขามาคุยกับกระเทยรีวิวค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเจอเขานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้พร้อมมาเจอเขาแล้วนะคะป่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเต้ยนะครับ ชื่อจริงวรพลวิบูลย์ศักดิ์สกุลครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ครับ
ถือว่าเบญจเพสนะดวงตกได้มาคุยกับกระเทยรีวิว
ใช่ ดวงตกเหรอ
<laughs> สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หกสิบสาม ครับ
แล้วถ้าสูงกว่ากระเทยรีวิวล่ะ
อ่าห้าหก ครับ
สูงเท่าไหร่
อ๋อ เจ็ดครับ เจ็ด
นั่งฟังไปขมิบไปนะคะรู้สึกตื่นเต้นนิสัยของเราเป็นแบบไหนบ้าง
คนเนียบๆหน่อย ชอบความสะอาดเรียบร้อย จะทำอะไรก็จะเป๊ะนิดนึง เนียบนิดนึงครับ ว่าจะทำอะไรก็ต้องวางแผนล่วงหน้า
ข้อดีของผู้ชายคนนี้สามอย่าง
เนื้อตัวสะอาดหอม ห้องสะอาด ทุกอย่างคือจะสะอาดหมดถ้าอยู่กับผมไม่ต้องกลัว เป็นคนโรแมนติกครับ และข้อที่สาม ติด skinship ติดแฟน
ข้อเสียของเราที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยอยากเลิกคืออะไร
เป็นคนเอาแต่ใจนิดนึง
แสดงว่าเธอเป็นคนขี้งอน
ใช่ ถ้ารักจริงๆจะเป็นคนขี้งอนมากนิดหน่อยหน่อยงอนละ
เป็นผู้ชายหรือเป็น gay
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายที่ขี้งอน
ใช่ แต่เป็นผู้ชายที่ขี้งอน นิสัยคล้ายๆผู้หญิง
สเปคของคนที่เต้ยชอบชอบแบบไหน
ส่วนมากจะชอบคนผิวดีครับ ผิวขาว แต่ถ้าเป็นนิสัยก็ชอบคนที่เอาใจเก่ง นิสัยดี จิตใจดี อะไรก็ทั่วไปประมาณนี้ เป็นคนสะอาดเหมือนกัน ชอบคนสะอาดเหมือนกัน ชุดเด็ก
เวลาอยู่กับแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
เรียกว่าห้องน้อย ห้องน้อย
มันห้องมากแม่
เหมือนไปดูหนังอะไรมานี่แหละ แล้วเหมือนเป็นหนังการ์ตูน แล้วเหมือนหมามันรอบห้องห้องอะไรเงี้ย เขาก็ห้องห้องติดห้องแล้วก็เรียกห้องน้อยห้องใหญ่อะไรเงี้ย
แสดงว่าอยู่ด้วยกันต้องเล่นท่าห้องมากกันแน่เลยอ่ะ
ใช่ เอาทุกท่าครับ
<laughs> ขอหนึ่งเรื่องที่เคยทำแล้วมันแบบเออน่ารักน่ารักก็เล่าให้ฟังหน่อย
อย่างที่บอกเป็นคนเนี้ยบวางแผน
อืม
เหมือนจะเซอร์ไพรส์พาไปดินเนอร์ไปอะไรเงี้ย เราจะเป็นคนจองจัดการทุกอย่างเตรียมมาให้หมดเลย เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
เออ
แต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ แล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลบรรยากาศอะไรประมาณ เป็นคนชอบเตรียมประมาณนี้แหละ
อืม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 ่
ใช
ชีวิตเหมือนละครคุณธรรมเคยโดนสาวเนี่ยหลอกว่าท้องเพราะว่าอยากได้เราเป็นผัว
จริงครับ อันนี้ครั้งแรกเลย ทีแรกก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน ก็เข้าใจแหละ เราก็แบบเป็นคนแบบว่าทิ้งเขาอาหกเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบคงรู้สึกเสียใจแหละ
อืม
ก็รักเรานะมั้ง ก็เลยแบบว่าหาข้ออ้างแบบไม่อยากให้เราไป เอาผลตรวจมาไม่รู้ เอ ที เค หรือท้องไม่รู้ ก็เออสองขีดก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นโควิดก็ได้ด้วย
ก็ถ่ายมาให้ดูมันเป็นสองขีดเราก็เชื่อว่าเราแบบว่าเอ้ยไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นอยู่แล้ว
เออเออ
ใช่เราก็เลยถามเขาแบบเอ้ยเอ้าท้องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหาถ้าท้องจริงเนี่ยเอ้ยเรารับผิดชอบอยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็เอ้ยจะตามไปหาที่บ้านแล้วเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปเอาออกอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เริ่มคิดแล้วเอ้ยทำไมมันแปลกๆถ้าท้องจริงทำไมไม่ไปหาเออแต่เขาก็บ่ายเบี่ยงที่แบบว่าเอ้ยไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปเอาออกแค่มาบอกเฉยๆอะไรเงี้ยถามไปถามมาเราก็รู้แหละว่าเออเขาเริ่มโกหกแล้วเริ่มแบบพูดไปเบี่ยงไปเบี่ยงมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไม่เป็นไรก็ปล่อยเลยรู้แล้วเออมันไม่จริงละ
อืมอืม กระเลี่ยมทองมากนะสาวๆถึงขั้นต้องวางแผนการเพื่อจับแกเนี่ย
ติดใจทุกคนครับ
มัน
ในคนคนไม่ลองคนไม่รู้
อ่ะ
เออคนไม่ลองคนไม่รู้
ปัญหาแบบเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับเธอเลยเธอต้องทำยังไงรู้ไหม
ใส่ถุงครับ
ไม่เธอต้องกินกระเทย
<laughs>
ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเต้ยเคยคบกับกระเทยด้วย
เคยคบเคยคบแต่ยังไม่เคยแบบว่ามีอะไรกันนะ
อมไหมอมไหม
ก็โอเคเรายังวัยเด็กไงยังสนุกอยู่
ต้องเปย์เธอไหม
ไม่ต้องเปย์ครับไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมาเปย์ชอบเปย์ตัวเองชอบคนที่แบบว่าดูแลตัวเองได้
เราจะจีบเขาหรือให้เขามาจีบเรา
ผมว่าผมเป็นคนเลือกครับเป็นเลือกก่อนว่าคนไหนถูกใจแล้วก็จะลองเข้าไปคุย
แก่กว่าหรืออ่อนกว่า
อายุเยอะกว่าครับ
กลับไปเรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยแกล้งเอาผลตรวจมาถ้ามันถึงขั้นที่แบบว่ามันเหมือนจริงมากเงี้ยแล้วเราก็เชื่อไปแล้วด้วย
ถ้าเรา ก็รับผิดชอบทุกอย่างครับเออก็ลูกเรา
แต่เราหมดรักเขาไปแล้วอ่ะ
เราก็ลูกผู้ชายเราก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
หลังจากแต่งงานไปแล้วอยู่ด้วยกันมาแล้วสิบปีเพิ่งมารู้ความจริงว่ากูโดนหลอกแกจะทำยังไง
ถ้าเพิ่งมารู้ทีหลังเหรอ ถ้าเป็นสิบปีเหรอโอ้โหตอนนั้นก็คงก็คงแบบว่าเสียใจแหละแต่ถ้ามันอยู่ถึงสิบกว่าปีนี่ก็ก็น่าจะอยู่ต่อยาวแหละถ้ามันอยู่ถึงนะ
อืม เออ เต้ยคะตอนนี้อัปเดตนะคะว่าชีวิตเต้ยทำอะไรอยู่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
เป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ครับจะรับ train อย่างเดียวแล้วก็มีธุรกิจที่บ้านก็เป็นเกษตรคล้ายๆแบบว่าเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้อะไรพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ฟรีแลนซ์ปลาดุกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยใช่
เลี้ยงปลาอะไร ปลาดุก คือเอาจับไปขายหรือว่าเลี้ยงเพื่อกินเอง
เลี้ยงจับไปขายครับ
ไปขายที่ไหนตลาดไทยไหมหรือว่าที่ไหน
ตามแพครับให้แพเขาไปส่งต่อร้านอะไรเจ้าเราก็ไปขายที่หลักแล้วเขาไปแยกเอาเอง
อ่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะเต้ยคะถอดเสื้อโชว์หุ่นหน่อยค่ะ เธอคิดว่าเธอเป็นคนเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ครับ
หนึ่งถึงสิบเธอคิดว่าเธอเป็นเวลไหนฮะ
หนึ่งร้อยเลยเจ้าชู้มากหนึ่งร้อยเลย เจ้าชู้มากก็เลือกอ่ะก็ก็เป็นคนเลือกง่ายๆ
อืม
มันก็เรียกว่าเจ้าชู้ไหม
แต่ว่าเคยคุยกับสาวครั้งเดียวเจ็ดคนในวันเดียวก็ทำมาแล้ว
ตอนนั้นเหงาครับใหม่ๆโดนอกหักโดนอกเออหาคนคุยก็เลยโหลดแอป
เหงาเท่ากับ
Tinder อะไรเงี้ยก็ลองคุยก็ลองหาคนที่ใช่แหละเราก็คุยบางคนมันก็ตอบช้าบางคนก็ตอบเร็วแล้วก็คุยสลับกันไปอย่างเงี้ยอีกคนก็
อ่า เจ็ดคนนี้กินกี่คน
กินไปสามคน
กูจีบ้าตาย
เจ็ดคนกินไปสามคนอีกสี่คนเนี่ยเขากินเรา
อีกสี่คนไม่คุยเลิกคุยคุยไม่ได้อ่าไม่โอเคไม่โอเคไม่คลิก
เต้ยเนี่ยได้ออกเดทกับสาวๆสักคนหนึ่งคิดว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงจะทำอะไรบ้างให้เขาประทับใจ
ก็จะจัดสถานที่ที่แบบว่าเราอยากจะไปเขาอยากจะไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คล้ายๆแบบว่าเออริมทะเลหรือไม่ก็บนดาดฟ้า rooftop อะไรที่แบบว่า feel ออกเดทพาจัดไปหาเลือกร้านดีๆอาหารดีๆอร่อยแล้วก็กินต่อกินต่อที่ห้อง
<laughs> ว่าอะไรวะอ๋อโอเคมีอะไรในชีวิตที่อยากลองทำแต่ว่ายังไม่เคยทำบ้าง
เปิดธุรกิจของตัวเองครับ
เต้ยเนี่ยบอกว่าเคยเจอลูกค้ามายั่วแล้วไม่ใช่ยั่วแบบคนสองคนนะยั่วบ่อยด้วย
ก็คล้ายๆมาเปย์นั่นแหละอยาก train ก็ทักมาคุยก่อนเฮ้ยอยาก train อยากอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มานะตื่นนอนมั้งและเออเขาไลน์มาเฮ้ยไปกินข้าวไหมมากินโรงแรมที่โรงแรมพี่อะไรเงี้ยใช่ตอนเช้า
อื ม อืม
เออก็เนี่ยเริ่มชวนมีชวนไปนู่นไปนี่เอ้ยตอนเย็นไปกินข้าวไหมพี่มีร้านอาหารกินไวน์อะไรอย่างงี้นะมีไปผับนะไปไหมไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปรับ
อืม อ่า ถ้าไม่ใช่ลูกค้าแบบที่เขามายั่วแบบทั่วไปอย่างเงี้ยดูออกไหมว่าใครเป็นยังไงเข้าหาเรา
ดูออกครับดูออกจากการคุยอะไรเงี้ย
ดูฉันออกไหมว่าฉันต้องการอะไร
ก็ดูออกครับก็เป็นงานเป็นการนะตอนนี้อ่า
ไม่ค่ะคือหลอกผู้ชายมาเนี่ยเพื่อจะมาดูเขาถอดเสื้อ
ดูออกดูออกใช่
เธอคิดว่าชีวิตของเธอเนี่ยมันลิขิตมาแล้วหรือเธอเป็นคนลิขิตชีวิตเอง
รู้สึกว่าถ้าผมนะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเหมือนลิขิตมาแล้วว่าเราจะไปเจออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะได้ไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวสักพักมันก็ได้ไปอยู่ที่นั่น
หรือว่าแกคิดบวกกับทุกเรื่องหรือเปล่ามันก็เลยไอ้นี่
ก็แทบทุกเรื่องนะไม่ค่อยคิดลบครับคนไม่ค่อยคิดลบแต่ก็เชื่อจริงๆว่าที่ไหนมันจะเป็นที่ที่เราอยู่มันก็ได้อยู่อย่างย้ายมากรุงเทพก็เหมือนกัน
ทำหน้าหล่อๆด้วยหน่อยหนึ่งหน้า
君の虜。
เอาแบบน่ารัก
อย่างเงี้ย น่ารักอย่างเงี้ย
ไอ้เอาแบบหน้าหื่นกาม
ได้ถึงกลางต้องทำยังไงอะ หายใจแรงเหรอ
<laughs> เต้ยคะเวลาที่เต้ยเครียดเต้ยจะเลือกทำอะไรระหว่างดูหนังกับฟังเพลง
จะเล่นโทรศัพท์นี่แหละครับแล้วก็เปิดเพลงทิ้งไว้แล้วก็มาถ้าแบบเครียดก็เครียดแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปหาอะไรทำละไม่ให้มันคิดอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยจะเครียดทำไมเราก็เออทำของเราให้ดีมันก็มีบ้าง
เห็นว่าความฝันของเต้ยเนี่ยคืออยากทำงานในวงการบันเทิงด้วย
ถ้ามีโอกาสก็อยากลองครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ถ้าใครติดตาม ไอ จี เต้ยอยู่ก็จะรู้สึกกันนะว่าเขาก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแล้ว
ก็ถ่ายอะไรก็นึกออกก็ถ่ายแล้วก็ลงลงไว้อะไรเงี้ย
จุดไหนร่างกายเต้ยที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
หน้าอกครับหน้าอกหน้าอกน่าจะแบบเต็มเต็มอะไรเงี้ย
อืม แล้วอะไรที่ใช้งานหนักที่สุด อ่ะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นพวกหน้าอกอะไรเงี้ยเพราะเราชอบเล่นอกครับชอบเล่น
ถ้าอยากจะตอบอะไรก็ตอบไปเลยนะเต้ยไม่ต้องมาแอป
ใช้ใช้หนักบ้างแล้วแต่โอกาส
สาวๆอยากจีบเต้ยนะคะคิดว่าต้องชวนคุยเรื่องอะไรที่จะคุยได้ยาว
เรื่องแบบเรื่องดวงเรื่องดูดวงอะไรเงี้ยน่าจะคุยได้ยาวนะ
ๆเวลาที่เต้ยโสดแล้วเต้ยหิวเต้ยจะทำยังไงให้หายหิว
ก็ช่วยตัวเองครับ
เป็นคนแสดงความรักรุนแรงไหมคะ
ความรักแบบไหนแสดง
นะคะค่ะนี่ก็ตัดอ้อมให้แล้วนะคะ
เรื่อยๆครับค่อยๆไล่ทีละ step
วันหนึ่งเอาใจได้สูงสุดกี่รอบ
จาก อะไรเงี้ย สี่รอบ
เป็นคนตรงๆหรือเป็นคนลำเอียง
ได้ คนตรงๆครับ
ดี เอ็ม ข้อความที่ทักมาหาเต้ยแล้วแปลกที่สุด
เพิ่งเพิ่งไม่นานนี้เลยสาวแบบว่าเปิดตัวเองเป็น private ชอบลง story แบบว่าโชว์ถอดเปลือยอะไรเงี้ยชอบ ดี เอ็ม มาเรื่อยๆเลยตอบ story อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยหุ่นดีจังเลยแซ่บจังอะไรเงี้ยไปถึงขั้นแบบว่าอยากอมเลยนะอยากนู่นอยากนี่เลยนะแล้วก็ชอบแบบว่าส่งคลิปตอนเขาเอากับใครเนี่ยไม่รู้ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยแบบว่า
แล้วแล้วเราตอบกลับเขาว่ายังไงบ้าง
เราก็ไม่คิดว่ามันเป็นคนจริงไงเราก็ลองคุยดูจริงไหมเนี่ยทำอะไรอยู่เฮ้ยส่งรูปให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยเออก็ส่งมานะแบบโชว์ส่งมาอะไรเงี้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยมันก็จริงของมันนะมันก็ส่งรูปหน้ามานี่แหละ
เออ
มีรอยสักรอยสักอะไรเงี้ย
เออ
ใช่เราก็เห็นหลายรูปเอ้ยมันเริ่มเยอะแล้วเออมันมันถ่ายจริงเว้ย
โรคจิตทักมาก็เจอโรคจิตกว่า
ใช่เราก็อยากรู้มาอีกเราก็ถามมาเลย
เมนูอาหารที่เต้ยชอบหนึ่งเมนูคืออะไร
น่าจะเป็นอกไก่
ตอนกินอกไก่ครั้งแรกอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณสิบหกสิบเจ็ดอะไรประมาณนั้น
กินกับใครคะ
กินกับสาวนี่แหละครับ
เออ กินเป็นเลยไหม
นะกินเป็นกินเป็นตอนนั้น
กินอกไก่หนึ่งจานใช้เวลากี่นาที
โอ้ยตอนนั้นไวตอนนั้นไวไม่นาทีหนึ่งหรือเปล่าประมาณนั้น
เวลาให้เราต้องชวนคนสักคนหนึ่งไปกินอกไก่กับเราเนี่ย จะใช้คำอะไรที่แบบฟังเรารู้กันเลย
ไม่ต้องพูดครับมองตาก็รู้เลย
สามคำชมว่าไงบ้าง
เต็มปากเต็มคำเลยว่ะเออไม่ไหว
และถ้าเราให้ตัวเองล่ะ
มันเด็ดมาก
ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะ หนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่ดี
เจ็ดแล้วกัน
รู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับ lgbt รอบตัวในปัจจุบันนี้คะ
คนปกติทั่วไปนี่แหละเราก็มองเป็นคนปกติเลยไม่ได้แบบว่ามีแนวคิดที่แบบว่าเฮ้ยมองเขาเป็นแปลกแยกหรือว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ก็เป็นปกติเลย
จะบอกว่าอ้ำเคยเจอเต้ยแล้วนะ คือในในกล้องเนี่ยว่าหล่อแล้วนะ ตัวจริงคือเขาหล่อกว่านี้อีกประมาณสิบเท่าได้เอง
ตอนนี้หลอกมาตอนนั้นตอนนี้หลอกมาตอนนั้น
มันเวอร์วันนี้ได้มาคุยกันเป็นยังไงบ้างเต้ย
เปิดหมดแล้วเราก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าต้องแอปต้องอะไร
อืม ใช่ ต้องถามก่อนไงว่าคุยเรื่องสิบแปดบวกได้ไหม
ใช่ก็เป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเป็นเทรนเนอร์ไง เผื่อห่วงภาพลักษณ์
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็เรื่องนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วผู้ชายผู้หญิงสมัยนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่าอายอะไรแล้วเพราะทุกคนยังไงก็ต้องมี
อืม อ่านว่าใครชื่นชอบเต้ยนะคะ ไปติดตาม ไอ จี เขาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะ train กับเต้ย แถวไหนนะเต้ย
ตอนนี้เทรนแถวสาทรรัชดาครับละแวกนี้
ทักไปได้เลยนะคะ ไอ จี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ เจอกันใหม่วีคหน้านะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เฮ้ยกดฟีเจอร์ไม่ได้เดี๋ยวลองก่อน
เอ้ยแกฉันว่าแกไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะดูดีแล้ว
เออ
มาพร้อม
ตั้งกล้องไว้
ให้ไวเลยให้ไวเลย เมื่อกี้อ้ำพิมพ์ไปบอกว่าขอห้าทีนางพิมพ์บอกว่าให้ไวเลยเออเอาสิ เต้ยเช็ดหน้ากล้องหน่อยกล้องเบลอร์ใช่ เออวิธีการเช็ดหน้ากล้องของชายแท้เป็นอย่างเงี้ย
เออ
อยู่คนเดียวจริงเหรอ
เอาทำไมอะรถมันผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวคดูนะวางสายเสร็จปุ๊บโทรกลับมาแล้วย่าเมื่อกี้อะไรเหรอ <laughs> คาใจคาใจ
ไม่มีมันเป็นเงารถผ่านและแสงมันสะท้อน
Let's go. Break it down.